น้ำเกลือที่มีความเข้มข้น 15% จำนวน 200 กรัม เติมน้ำลงไป 50 กรัม น้ำเกลือที่ได้จะมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ น้ำเกลือความเข้มข้น 15% หมายความว่าในน้ำเกลือ 100 กรัม จะมีเกลืออยู่ 15 กรัม โจทย์บอกว่ามีน้ำเกลืออยู่ 200 กรัม เพราะฉะนั้นปริมาณเกลือก็จะเท่ากับ 30 กรัม ทีนี้เมื่อเติมน้ำลงไปเพิ่มอีก 50 กรัม น้ำเกลือจาก 200 ก็จะเป็น 250 เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็จะเทียบจาก 100 ดังนั้นน้ำเกลือ 250 เกลือก็ยังคงมีอยู่ 30 กรัมเหมือนเดิม ทีถ้าน้ำเกลือ 100 กรัม เราก็ใช้บัญญัติไตรยางศ์ตัดทอนกันออกมา ได้เท่ากับ 12 ดังนั้นน้ำเกลือที่ได้จะมีความเข้มข้น 12%